สวัสดีครับเลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ ก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 37289 นะครับ เข้าไปที่เด่นรูดวิ่งหลัก 8 นะครับ เอาเข้าที่จุดเด่นหลัก 8 89 นะครับ ตัวตรงนะครับ พิเศษออก 82242 หลัก 2 กับหลัก 4 ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก 682 91 เข้าเด่นรูดวิ่ง 8 กับ 1 นะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นหลัก 1 19 นะครับ เป็นตัวกลับ 82 ชุดเด่นหลัก 8 ไม่มี 82 นะครับ ที่จะตัดให้ VIP ออก 027 91 เข้าเด่นรูดวิ่ง 1 นะครับ เข้าไปที่ 1991 นะครับ ตัวกลับ ชุดเด่นของหลัก 1 นะครับ 1991 มา 2 รอบนะครับ ในรอบปกติกับ VIP รอบที่ผ่านมามา 3 ชุดนะครับ ตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 351 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติหลัก 3 หลัก 5 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 3 นะครับ จุดเด่นของหลัก 3 ก็จะมี 30 34 36 37 39 นะครับ ไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 5 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 5 ก็จะมี 51 53 54 55 56 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 1 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ นำไปใช้แต่พอสนุก อย่าทำให้ตัวเองลำบาก ชุดรองหลัก 1 ก็จะมี 12 13 14 17 19 นะครับ ไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 316 754 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 937 356 512 436 นะครับ 4 ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ